สนับสนุนโดย ครีมโนบุสะอาดใสแบบธรรมชาติ
เก๋า
เฮ้ย หน้าเธอ
หน้าฉันทำไมหรอ
เออหน้าเธอ ไม่ได้ใส่แว่นอะ
อ๋อก็เมื่อเช้าดิฉันทำแว่นหักอ่ะก็เลยไม่มีแว่นใส่เลยเนี่ยมองก็ไม่ค่อยเห็น
อ๋อเข้าใจละ
เอาหาให้หน่อยดิทิชชู่อ่ะเดี๋ยวต้องรีบไปงานเลี้ยงรุ่นแล้ว
จะไปงานเลี้ยงรุ่นสภาพนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ ชู่
เก๋าเก๋าเก๋าเอ้ยโอ้ยมียาคลายกล้ามเนื้อมาเนี่ยเต้นจนไส้จะไหลมาตรงหัวเข่าอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ น้องฝ้ายหน้าน้องอะ
หน้าหนูทำไมอะคะ
<laughs> นี่น้องฝ้ายไม่รู้ตัวเลยเหรอก็หน้าน้อง
ไม่ได้ใส่แว่น
อืมอืม
พี่ชายพูดงี้ใช่ไหมครับ
อืม
จะซื้ออะไรก็รีบซื้อดิพี่
เอ้าทำไมเก๋าไม่ให้พี่บอกน้องฝ้าย
เดี๋ยวมันอายซื้อเลยรีบซื้อเลยพี่เดี๋ยวผมจ่ายเอง
ฮะจริงเหรอใจให้เหรอ เข้าใจนะ แล้วแต่งอย่างนี้มาอีกนะ
ไหนอะ ไหนอะหาได้ยังทิชชู่
เออเธอไม่รู้สึกเหมือน หนักคิ้วแบบมีอะไรมาเกาะเลยเหรอ
อะไรของนายเนี่ย
หรือว่ารู้สึกแสบๆปากเหมือนคราบพริกชี้ฟ้าไหม
นี่ จะหาใช่ไหมทิชชู่ถ้าไม่หาจะไปแล้วนะเสียเวลา
เฮ้ย
อะไร
เออ อาจารย์ลินเรียกให้เธอไปหา
แต่ว่าฉันต้องรีบไปแล้วนะไม่ทันหรอก
เออนาไปเถอะอาจจะมีอะไรสำคัญก็ได้
ไปจริงเหรอ
พี่กันคะ
เออ น้องโดนัท
รอนานไหมคะ คือ คือหนู เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนิดหน่อยอะค่ะพี่กันคง ยังไม่ค่อยชิน
เออ พี่นึกขึ้นมาได้ครับว่าพี่มีธุระเดี๋ยวยังไงน้องรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่มา
เอ้า หรือว่า เซ็กซี่ไม่พอ
น้องครับ เพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอครับพี่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออ อืมเปล่าค่ะ
ชื่ออะไรเหรอครับพี่ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
มา
อาจารย์ลินคะพาหนูกลับมาที่ห้องทำไมอะคะเดี๋ยวหนูต้องรีบไปงานเลี้ยงรุ่นนะคะอาจารย์เดี๋ยวหนูไปไม่ทัน
นี่ โอ้ยไปงานเลี้ยงรุ่นอะไรล่ะเธออะนั่งก่อน
นั่ง
นี่
นั่ง
นั่งสิ
นั่งนั่ง
อาจารย์ให้ยืมแว่นนะ
แว่น
แล้วก็ส่องกระจกซะ ทำใจดีๆนะ
เฮ้ย
อืม
อาจารย์คะมีมีมีปิงเกาะอยู่ที่คิ้วหนูด้วยค่ะอาจารย์
ปิงที่ไหนล่ะก็เธอนั่นแหละเขียนคิ้วซะเข้มขนาดเนี้ยฮะ เฮ้ย ดีนะที่เก๋าโทรมาบอกให้เธอไปงานเลี้ยงรุ่นอย่างเงี้ยอายเขาแย่เลย
เออเก๋าโทรมาบอก
อืม
เอ้าก็เก๋าบอกว่าอาจารย์ลินเป็นคนเรียกหนูให้มาหาไม่ใช่เหรอคะ
บ้าเหรอ จ๋าไม่ได้เรียก อ๋อ เข้าใจแล้ว
เข้าใจอะไรคะอาจารย์
ก็ในเก่าแล้วก็เป็นห่วงเธอนะสิฮะเขาไม่อยากให้เธอไปงานเลี้ยงรุ่นแบบอายๆแบบเนี้ยเขาเลยให้อาจารย์ดินมาช่วย ที่เก่าเนี่ยก็เป็นคนดีนะ ถือว่าเป็นแฟนที่ดีคนหนึ่งเลยนะเนี่ย
อาจารย์คะหนูกับเก่าไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะอาจารย์
จริงอะ
จริงค่ะไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะจะเชื่อให้สักวันก็ได้นะ ช่างเถอะ เดี๋ยวตอนนี้ครูว่าครูต้องเริ่มเอาปลิงออกจากคิ้วเธอก่อนดีกว่า มันต้องเช็ด นี่ถ้าครูโดนไปมันจะกัดมือครูไหมเนี่ย
ไม่ไม่แน่ค่ะอาจารย์หนูก็ไม่แน่ใจ
อือหือแล้วก็ซับพริกชี้ฟ้าที่ปากเธอออกก่อนไหมฮะนี่ทาไปเนี่ยไม่แสบปากมั้งเหรอ โอ้โห ดูสิแล้วก็ซาลาเปาที่แก้มมาตุจีนอะไรนะโอ้ตาย
อาจารย์นี่แก้มแบบจูจูซี่เลยนะคะ
จูซี่ไหนไม่รู้จัก
นี่ปากแบบแองเจลิน่านะคะอาจารย์
แองจีน่าเขาดูดีกว่านี้ลูกอ่ะซับไปเดี๋ยวช่วย
น้องครับ พี่ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
เออ คือ เพิ่งนึกได้ค่ะว่าทำโทรศัพท์หายเมื่อกี้เองค่ะ
พี่เข้าใจแล้ว น้องไม่อยากให้เบอร์คนแปลกหน้า
อืมใช่เลยค่ะ
งั้นเราไปดูหนังกันนะครับ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น
อ๋อ ไม่ไม่ไม่สะดวกอะค่ะ
นะไปเถอะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ก็น้องเขาบอกว่าไม่ไปไง
เออนี่เด็กพิการเหรอครับ ผมขอโทษทีพี่ผมไม่รู้เป็นเด็กพี่
ขอบคุณนะคะพี่การ
พี่ว่า น้องโดนัทใส่เสื้อตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวที่น้องใส่อยู่อ่ะ พี่ว่ามันมันไม่เข้ากับน้องเลยอ่ะ พี่ชอบน้องแต่งตัวเหมือนเดิมมากกว่า
แต่ มันไม่เด็กไปอะค่ะ
พี่ว่ามันเหมาะกับน้องดีออกนะครับ แต่ว่า จริงๆมันเป็นเสื้อคู่นะครับ พอดี พี่รีบหาแล้วก็ร้านแรกที่พี่เจออะมันก็ขายแต่เสื้อคู่ พี่ก็เลยรีบซื้อมาครับ
เสื้อคู่เหรอคะ
แต่ว่าถ้าเกิดน้องโดนัทอายที่จะใส่คนเดียวอ่ะแต่พี่ใส่เป็นเพื่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
งั้นเราไปเปลี่ยนนะ
ค่ะ
รู้ไหมแกวันนี้นะที่งานเลี้ยงรุ่นเนี่ยนะพี่ต้นที่ฉันเคยปลื้มเนี่ยเขาชมว่าฉันน่ารักขึ้นด้วยแหละแก โดนัท โดนัท โดนัทฟังฉันอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่ค่ะพี่กัน
นี่น้องฝ้ายค่ะ ไม่ได้ฟังฉันเลยใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่ได้เสื้อคู่มานี่นะฉันรู้สึกว่าแกจะเคลิ้มตลอดเลยไปอาบน้ำได้แล้ว
ไม่อาบวันนี้ฉันจะนอนทั้งเสื้อนี้แหละ
เพราะฉะนั้นแกก็ไปนอนที่อื่นเลยสกปรกไปนอนห้องอื่นเลย
ไม่เอาจะนอนที่นี่
ไปอาบน้ำเร็วๆนี่ไปไป ไม่ยอม
โอ๊ยแค่ละครไม่ผ่านอีกแล้ว
ได้ไงอ่ะก็แกน้ำหนักลดลงตั้งเยอะแล้วนี่
นี่ ก็อีบทนางเอกเนี่ยต้องเป็นคนอ้วน และที่สำคัญรู้ไหมว่าใครได้บทนี้ไป พี่ปึ้งจิต ฉันอะฝึกตั้งยี่สิบห้าทีพี่ปึ้งจิตไม่ฝึกสักทีเลยยังได้เลยไม่ต้องพยายามลดน้ำหนักด้วย
เออ ใจใจเย็นแก เออก็ถือว่า พยายามเพื่อความเปลี่ยนแปลงข้างหน้าไง
ใคร ใครพูดเรื่องเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกฉันจะตบให้ปากฉีกเลย เออมีเค้กเหลืออยู่ในตู้เย็นใช่ไหม กินนี่พุงแตกเลยหมูกระทะมาเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง อ่ะนั่งว่างทำไมอ่ะโดนัทอ่านไปเลยเนี่ยอ่านไปเลยการ์ตูนน่ะอ่านไปเลย
เลยอ่านเลย
ไปนั่งนิ่งทำไมไม่ทำการบ้านเหรอหนังสือก็ไม่ให้อ่านดิอ่าน
โอเคโอ
อย่าทิ้งขว้างรู้ไหม
แต่ละกรุ๊ปเลือดมีวิธีเพิ่มเสน่ห์ที่แตกต่างกัน กรุ๊ป โอ เพิ่มเสน่ห์ด้านแนวคิด เพราะพื้นฐานคนกรุ๊ป โอ เป็นกรุ๊ปที่มีความร่าเริง ช่างจินตนาการ จึงทำให้คนรอบข้างมองชาวกรุ๊ป โอ เป็นเด็ก ถ้าชาวกรุ๊ป โอ เพิ่มความมีเหตุผลและความรับผิดชอบ ก็จะทำให้คนรอบข้างทึ่ง และรู้สึกประทับใจชาวกรุ๊ป โอ เพิ่มขึ้นอย่างมาก กรุ๊ป เอ เพิ่มเสน่ห์ด้านหน้าตา เพราะคนกรุ๊ป เอ เป็นกรุ๊ปที่ตั้งใจทำงาน ทุ่มให้กับหน้าที่เต็มที่ และมีความรับผิดชอบต่องานสูง จนบางทีก็อาจละเลยการดูแลตัวเองไป ถ้าชาวกรุ๊ป เอ หันมาใส่ใจด้านรูปลักษณ์ของตัวเองมากขึ้น จะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองได้อีกมาก กรุ๊ป บี เพิ่มเสน่ห์ด้านรูปร่าง ชาวกรุ๊ป บี เป็นกรุ๊ปที่มีเสน่ห์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เพราะชาวกรุ๊ป บี เป็นกรุ๊ปที่กินเก่ง และชอบละเลยการดูแลเรื่องสุขภาพ ทำให้อาจมีปัญหาด้านรูปร่างได้ง่าย ดังนั้นชาวกรุ๊ป บี ถ้าใส่ใจออกกำลังกาย และดูแลรูปร่างให้เข้าที่ ก็จะเพิ่มเสน่ห์ของตัวเองได้อีกหลายเท่ากรุ๊ป เอ บี เพิ่มเสน่ห์ด้านมนุษยสัมพันธ์ พื้นฐานคนกรุ๊ป เอ บี เป็นกรุ๊ปที่โลกส่วนตัวสูง และมักอยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ทำให้มีปัญหาในการเข้าสังคม แต่จริงๆ แล้วคนกรุ๊ป เอ บี เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองสูงอยู่แล้ว ถ้าดึงความเป็นกันเองออกมา และเปิดใจให้มากขึ้น ชาวกรุ๊ป เอ บี ก็จะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอีกเป็นกอง และนี่คือวิธีเพิ่มเสน่ห์ของแต่ละกรุ๊ปเลือด อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทุกวันเสาร์สองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องหนึ่ง Workpoint
เครื่องซักผ้ามันดังมากเลยพี่
เอางี้แล้วกันอ่ะเอานี่ไปผูกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่มาซ่อมให้ใหม่
มันใช่ของมาผูกเครื่องซักผ้าเหรอเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ที่พี่ผมเอาผ้าสามสีมาผูกเครื่องเนี่ย แล้วมีคนคิดว่ามันศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมาถูขอเลขไปซื้อหวย และทันถูกจริงเลยพี่
เหรอ
ผมเจอช่องทางที่จะให้เรารวยแล้วพี่
ใคร ใครมาลบหลู่ข้าถึงที่นี่ฮะ
นี่อาจารย์พี่แช่ ผู้ทรงพลานุภาพ
ฝ้าย คบกับน้องก๊อฟอยู่ใช่ไหม
พี่จะบ้าเหรอคะ หนูกับก๊อฟนี่นะคะ
น้องฝ้ายไม่รู้เลยเหรอเนี่ย สมัยมปลายอ่ะน้องก๊อฟเป็นทอม
ก๊อฟแก คิดอะไรกับฉันเปล่าอ่ะ
คิด สายตาของก๊อฟอ่ะเขารักน้องฝ้ายมากนะ
ที่ฉันมาอยู่ห้องนี้เนี่ย ก็เพราะว่าฉันชอบแกไงล่ะ
น้องก๊อฟเขามีแฟนเป็นรุ่นน้องแล้วก็รักมากก็เลยจับรุ่นน้องคนนั้น
ค่ะ
เผา
ฉันชอบเวลาที่ไฟเนี่ย มันลามจะรู้ป่ะมันสวยมากเลยนะ
น้องฝ้ายต้องระวังน้องก๊อฟดีๆนะคะ
เย่แว่นใส
โอ้ย